อ่าคลิปนี้เรามารีวิวอุปกรณ์กันบ้างนะรีวิว หูฟังนะครับ รีวิวหูฟังตัวนี้ อ่าเป็น หูฟังของยี่ห้อ Jaybird นะครับ ยี่ห้อ Jaybird Wireless นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง แบบสปอร์ตนะ นะมันก็ เอซ้ายขวานะมันก็ใส่ประมาณใส่ข้างหลังอย่างนี้นะครับ นะ มันจะมีอะไรแท่งยืดๆเหมือนกับเป็นเอเลี่ยนนี่หรอวะ ถ้าดูจากนี้นะครับอ่ะ Jaybird เอ็กซ์ ทู <coughs> Wireless นะครับ ก็ตัวนี้เหมาะกับ ออกกำลังกายมากครับ เพราะเป็น sweat proof นะครับเอ่อคือกันน้ำกันเหงื่อนะคือเอาน้ำมาเทอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรนะ ยังฟังได้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็น สีเขียวนะ สี เขาถ้าสั่งตาม Amazon มันจะเขียนว่าสีอัลฟานะครับ ก็เสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ มีพอซื้อมาปุ๊บ มันก็จะมีนะ เขามีอะไร ear tab มาให้นะ นะครับสำหรับคนที่หูไซส์ ไม่ต่างๆกันนะครับ คนนึงก็มี L M S นะครับ มี นะอย่างนี้นะครับ <coughs> เป็น wireless นะครับ พวกนี้อันนี้ใช้ต่อบลูทูธปุ๊บ มันก็จะมีนะ มีปุ่มบลูทูธอะไรอยู่ตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ปุ่มเวลา connect สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วย เพิ่มลดเสียงปุ่มตรงนี้เหมือนกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ <coughs> ก็ตัวนี้นะฮะ เหมาะสำหรับ ใช้วิ่งเนาะ นักวิ่งหรือว่าเราเป็นฟิตเนสก็ได้เข้าไปเล่นเวทอะไรนี้ก็ได้นะครับสำหรับสำหรับคนที่ใส่แว่นตาก็นะดีด้วยเพราะว่ามันมันไม่ไป เกี่ยวกับ แง่งของแว่นตานะครับ มันก็ไม่ขยับ นะแล้วก็ <coughs> มีตัวล็อกนะ มีตัวล็อก ล็อกให้มันติดอยู่ในหูเนาะ ไม่ขยับไปไหน นี่สามารถฟังได้เอ่อ แปดชั่วโมงนะครับ แปดชั่วโมง แล้วก็สามารถตัวนี้นะครับ รับประกัน sweat proof ตลอดชีพนะครับ lifetime เลย นะ ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ รีวิวเนี่ย มีรีวิวเข้ามาจากใน Amazon ฮะ เป็นพันเลยนะครับพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง customer นะครับ ถือเป็นหูฟังอันดับต้นๆนะ Sport Headphone อันดับต้นๆของ Amazon เลยเหมือนกันนะ ผมอยู่อเมริกาก็ซื้อแต่ Amazon นะเนาะ <coughs> เรตติ้งนะครับ เรตติ้งรวมแล้วนะครับ ให้คะแนน สี่เต็มห้านะครับ สี่เต็มห้านะ ค่อนข้างโอเค ลองใครจะลองดูก็ ดูใน YouTube ได้นะครับ ใน YouTube ก็จะมีคนมารีวิวนะครับ Jaybird เอ็กซ์ ทู ครับนะ ลองดูกันครับ